6 ข้อน่ากังวลของนโยบายรถไฟฟ้าแห่งชาติของไทย ที่อาจจะทำให้รถ EV สัญชาติไทยไปไม่ถึงฝั่งฝัน สวัสดีครับ ผมกรณ์จากช่อง Mind Review ช่องรีวิวมาจากใจนะครับ เมื่อวานนะครับก็เป็นข่าวใหญ่มาเลยว่าไทยของเราเนี่ยนะเตรียมที่จะทำรถ EV แห่งชาตินะครับ ซึ่งร่วมมือกับ Chery เนาะ Chery คืออะไรก็คือเจ้าของ OMODA แล้วก็ Jaecoo ในปัจจุบันที่ทำการตลาดในประเทศไทยเนี่ยแหละครับ โดยหลักใหญ่ใจความนะครับของนโยบายแผนผลักดันยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติ หรือว่า National EV Car เนี่ยนะครับมอบหมายให้กับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือว่า DEPA และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไปพัฒนาแพลตฟอร์มรถ EV สัญชาติไทยของเราเองนะครับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้เนี่ยดีมากเลยนะครับก็คือ 1 ครับลดการพึ่งพาเทคโนโลยีของต่างชาติครับ 2 สร้างความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยและ 3 ครับกระตุ้นอุตสาหกรรมชิ้นส่วนและซอฟต์แวร์ของไทย ซึ่งรูปแบบในการทำเนี่ยนะครับจะใช้เป็นโมเดล Open EV Platform คือเปิดให้ภาคเอกชนของไทยเนี่ยใช้ร่วมกันได้ เช่นแพลตฟอร์ม Chassis ของแบตเตอรี่นะครับระบบควบคุมต่างๆ นานาเนี่ยสามารถใช้ร่วมกันได้เลย แล้วก็ภาครัฐเนี่ยนะครับก็จะสนับสนุนในเรื่องของงบวิจัย การทดสอบ การขึ้นทะเบียน พร้อมตั้งเป้าสร้างแบรนด์รถไฟฟ้าของไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับภูมิภาคนะครับ นี่คือหลักใหญ่ใจความของการสร้างรถไฟฟ้าสัญชาติไทยของเราเองนะครับ บอกกันตรงๆว่าฟังนโยบายนี้เนี่ยโดยส่วนตัวผมเองนะผมสนับสนุนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เริ่มเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแข่งขันได้หรือไม่ได้นะครับ และก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่เราจะมีแบรนด์รถ EV เป็นของตัวเราเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าทำได้นะครับแล้วก็ต้นทุนเนี่ยมันควบคุมได้ก็ไม่แน่ครับอาจจะทำให้ภูมิภาคนี้ที่เป็นพวงมาลัยขวา อาจจะนำเข้ารถ EV จากประเทศไทยของเราก็ได้ อาจจะเป็นผลสร้างให้เศรษฐกิจไทยของเราเติบโตในอนาคตก็ได้นะครับ แต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่ามันมี 6 ข้อที่น่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องของรถ EV สัญชาติไทยอยู่นะครับ ซึ่งผมขอ list มาเป็นข้อๆดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 ครับเทคโนโลยีของประเทศไทยของเรายังไม่ล้ำหน้าเท่ากับประเทศผู้นำครับ ว่ากันตามตรงแล้วเนี่ยนะครับไทยเรายังไม่มีเทคโนโลยีแบตเตอรี่เป็นของตัวเอง มอเตอร์ก็ยังไม่มีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองและระบบขับเคลื่อนที่ล้ำหน้าเท่าจีนหรือยุโรปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะพัฒนารถเองแล้วต้องพึ่งพาเทคโนโลยีของต่างชาติ ก็อาจจะไม่สามารถแข่งขันด้านต้นทุน หรือว่าคุณภาพได้นะครับ นี่คือข้อกังวลข้อแรกครับข้อที่ 2 ครับต้นทุนการผลิตสูง การเริ่มต้นพัฒนาแพลตฟอร์มรถใหม่เนี่ยมันต้องใช้ต้นทุนวิจัยและพัฒนาสูงมากนะครับ หากไม่สามารถผลิตในปริมาณที่มากพอ ต้นทุนต่อคันเนี่ยจะสูงกว่าแบรนด์รถต่างชาติผมยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกัน สมมุติว่าแบรนด์รถ EV ของไทยเรานะ เราผลิตได้ในคุณภาพที่มันพอๆกับ BYD Dolphin แต่เอาไปขายในราคาเท่า BYD Atto 3 มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะแข่งขันได้นะครับ เนื่องจากว่าต้นทุนของเราเนี่ยมันสูงและจะขายต่ำกว่านั้นก็ไม่ได้ อาจจะต้องมีการ subsidize จากภาครัฐ เพื่อให้แบรนด์รถ EV ของเราเติบโตได้นะครับ อันนี้คือข้อที่ 2 ในเรื่องของข้อกังวล ข้อที่ 3 ครับ ความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ผมบอกเลยว่าตลาดไทยของเราเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ไว้ใจใครง่าย ๆ และไม่เชื่อใจใครง่าย ๆ ไม่อย่างนั้นแบรนด์รถน้ำมันประเทศไทยของเราอย่างไทยรุ่ง และก็ไทเกอร์ที่เป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ต้องเกิดขึ้นและอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้แล้วนะครับ ผู้บริโภคเนี่ยอาจจะยังไม่มั่นใจในคุณภาพความทนทาน หรือบริการหลังการขายของรถ EV สัญชาติไทย แบรนด์ใหม่ๆเนี่ยมักต้องใช้เวลานานนะครับในการสร้างชื่อเสียง ซึ่งเราก็เห็นได้อยู่นะครับว่าทำไมแบรนด์สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นสัญชาติไทยผลิตในประเทศไทย ต้องใช้ชื่อประเทศญี่ปุ่น ผมยกตัวอย่างนี้ก็ได้ไม่ว่ากันเนาะฮาตาริอย่างนี้ครับผู้ผลิตพัดลมนะแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทำไมไม่ใช้ชื่อเป็นลวดลายไทย <laughs> ลายกนกอะไรเงี้ยไปใช้ฮาตาริทำไม อีกหนึ่งตัวครับแอร์ไซโจเดนกิทำไมถึงใช้คำว่าไซโจเดนกิไม่ใช้คำไทยแท้ๆ เหมือนกับที่แบรนด์จีนที่ตั้งหัวเว่ยบ้างเสี่ยวมี่บ้างครับทำไมไม่ลองตั้งแบบมงคลนะอาริยาอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นเป็นเพราะว่าความเชื่อมั่นของแบรนด์ไทยในสายตาคนไทยเราเองด้วยกันเนี่ยมันไม่ได้มากขนาดนั้น และคนไทยของเราเนี่ยก็ไม่ไว้ใจอะไรง่าย ๆด้วย ข้อที่ 4 ครับ โครงสร้างพื้นฐานและ supply chain ของประเทศเรายังไม่พร้อม ไทยของเราเนี่ยนะครับยังไม่มีระบบแบตเตอรี่ที่เป็นแบบ localist นะครับหรือซัพพลายเออร์ที่ครอบคลุมเท่าจีน คือเรายังไม่มีโรงงานแบตเตอรี่เป็นของตัวเราเอง เราไม่ได้มีแร่ที่ผลิตแบตเตอรี่ในประเทศของเรา เราไม่ได้มีเหมืองนะครับ เราไม่ได้มีนู่นมีนี่มีนั่น ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการผลิตรถ EV แน่นอนครับว่าแบตเตอรี่เราต้องพึ่งใคร พึ่งจีนอยู่ดี ขนาดญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมีบริษัทผลิตแบตเตอรี่อย่าง Panasonic นะก็ยังสู้ต้นทุนจีนไม่ได้นะครับ นี่จึงเลยอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ของเราที่ระบบโครงสร้างพื้นฐานและ supply chain ของเรายังไม่พร้อมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการอยากให้เป็นรถ EV สัญชาติไทย เราอาจจะต้องนำเข้าชิ้นส่วนจำนวนมากทำให้ขาดความได้เปรียบทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ต้นทุนนะครับ ข้อที่ 5 ครับ ความเสี่ยงจากการแข่งขันที่รุนแรง ตลาดรถ EV ของไทยเราในปัจจุบันเนี่ยกำลังถูกรถ EV จีน เช่น BYD MG GAC เจ้าของเดียวกันกับ AION เนี่ยนะครับ จีลี่แล้วก็ฉางอันนะเข้ายึดครองตลาด รถ EV ไทยของเราเนี่ยถ้าผลิตออกมาขายอาจจะต้องถูกบีบทั้งด้านราคาแล้วก็คุณภาพนะครับ แน่นอนว่าเราเนี่ยไม่ได้มี Economy of Scale เท่าประเทศจีนเนาะที่ผลิตมาแล้วก็บอกว่าเอามาขายคนในประเทศเหลือก็เอามาขายด้านนอกนะครับ แต่คนไทยของเราเนี่ยกำลังซื้อรถในอนาคตเนี่ยก็จะลดลงอย่างมหาศาลเหมือนกัน เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยมีรถเยอะแล้ว และที่สำคัญก็คือว่าเศรษฐกิจของไทยเราตอนนี้มันอยู่ในช่วงชะลอตัวนะครับ คนกำลังซื้อน้อยลง และถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ไปตลอดพร้อมกับปัญหาการเกิดของคนรุ่นใหม่ที่น้อยเนี่ยมันก็จะยิ่งส่งผลทำให้ยอดขายรถโดยรวมนะทั้งรถน้ำมันและรถ EV ลดลงนะครับ ซึ่งถ้ารถ EV แบรนด์ไทยออกมา เราอาจจะต้องถูกบีบในตรงนั้นครับ ต้นทุนสู้ไม่ได้ คุณภาพอาจจะสู้ไม่ได้ เมื่อต้นทุนกับคุณภาพเราสู้ไม่ได้ เราจะสู้เรื่องราคาได้อย่างไร ยกเว้นว่ารัฐบาลไทยของเราเนี่ย subsidize แบบโหดมากๆนะครับถึงจะอยู่ได้ นี่คือข้อกังวลข้อที่ 5 ที่ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่เหมือนกันครับ ข้อที่ 6 ครับ ข้อนี้ก็คือเรื่องของความต่อเนื่องของนโยบายภาครัฐนะครับ ณ ตอนนี้เป็นรัฐบาลเพื่อไทยเนาะ สมมุติว่าในการเลือกตั้งในครั้งหน้าเป็นรัฐบาลอื่น นโยบายนี้ยังได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า นี่เป็นคำถามที่น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากให้รถ EV แห่งชาติของประเทศไทยของเราเกิดขึ้นได้จริงๆเนี่ยนะครับ โครงการนโยบายการสนับสนุนของภาครัฐเนี่ยต้องสนับสนุนระยะยาว ทั้งในเรื่องของงานวิจัย ในเรื่องของการออกสินค้า ในเรื่องของซอฟต์แวร์ทุกเรื่องเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนรัฐบาลแล้วเปลี่ยนนโยบายเนี่ยรถ EV สัญชาติไทยของเราอาจจะล่มได้นะครับ เพราะถ้าเกิดว่ารัฐบาลที่เข้ามาใหม่เนี่ยเปลี่ยนทิศทางไม่สนับสนุนต่อแล้ว ขาดงบประมาณต่อเนื่องนะครับ อาจจะทำให้รถ EV ของไทยเราไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับ และนี่ก็คือ 6 ข้อน่ากังวลของรถ EV สัญชาติไทยที่เพิ่งประกาศมาเมื่อวานนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ คิดเหมือนกันไหม ถ้าเห็นไม่ตรงกัน หรือเห็นแย้งกับผมสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้นะครับ และอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ